บอส
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคน สบายดียามแรงๆ
โอ้ย
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าเนาะไปห้องหมอพี่น้อง
เดี๋ยวก็สิแวะซื้อจำเมนก่อนก่อนเมื่อี
นี่แหละฮอดพอด พี่น้องพี่น้องเนาะฮอดละฮอดห้องหมอแล้ว มาหลับเอาแม่น้องลิง บ่าวกัปตันเนาะพี่น้องกลับบ้านเด้ หมอว่าแข็งแห้งหมอว่าบ่ให้นอน ก็เลยมาหาบเอาตะกี้ว่าสิให้นอนคืนหนึ่งเพิ่นว่าเมื่อได้บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่า
หาหลวงแล้วเนาะ มัน
อัน น้ำปัสสาวะอีสั่งก็ออกปกติแล้วเนาะ
อืม
อ่าปัสสาวะปกติ อิหยังก็ปกติแล้วเนาะเพิ่นก็เลยให้เมื่อ บ่นอนก็ได้เพิ่นว่า
อืม
อืมมาถาม
ไปด้านหลังบ่เคยคือด้านนี้
บ่ได้สิถอยหลังเขา
อ่ะ
ถอยหลังหับก่อนนะว่าง่ายใช่
ก็เลยมาหาบเอาหลานเนาะพี่น้องเมื่อนี้มีประดำได้มานำ มาหาบเอาลูก
อืม
ไผ่เนาะมาหาบเอาหลานเราก็ได้ ตะกี้สาวแพงขีดนำแม่น้องลิงเนาะเพราะว่าเราเป็นโรคไทรอยด์ยันเราบ่มีแห้งเบ่ง อีกอย่างหนึ่งท้องก็ใหญ่ยันได้ผ่าตะกี้แนะนำให้ไปนอนอยู่น้ำลุงทาเตรียมคันมันเจ็บแปลกๆแล้วไปเลย ไปแล้วเพราะว่าได้ง่ายได้อยู่เทิงรถ เป็นผู้ชายเด้อพี่น้องเด้
ยังใครแต่เป็นโรคไทรอยด์เนาะถ้าเล่าร้อยเนี่ยโอ้ลำบาก
อ ผู้ชาย แต่บัดนี้เพิ่นว่าถามเลขทะเบียนรถเพิ่นว่าเก้าห้าเก้าห้าสองสี่เพิ่นว่า
โอเคถึงแล้วจ้าถึงแล้วถึงแล้ว
นะพี่น้อง อยากซื้อกลับก็ได้
มาหอดมาถึงแล้วเนาะ อืม เดี๋ยวสิหาซื้อเวอร์ชันใหม่เนาะพี่น้อง
ไปลงลง
ชุบเกิบชุบเกิบเอา
มาอีกแล้วมาเมื่อคืนนี่ได้แพ้เมื่อ
นะฮะ ส่งอะไร
ไป
แม่
ส่ง
อืมป้าดำสบายดี
สบายดีพ่อแม่อ๋อ บักลาบักลามาไปลูก
ผู้ผู้นั่งนั่งเห็นมองนั่งแล้วนะนะ
อยากให้ดัง ต่างอย่างยางอันนั้นนะ
เดี๋ยวน้ำให้ร้านก่อน
เออ
เอาน้ำมาฝากน้ำ
พอดีเอา เอาน้ำมาให้น้องให้หลานเลยเนาะพี่น้องน้องกับหลานกับท่านเมื่อผู้มาจอบเมื่อคืนนี่ แต่ว่าห้ามบ่ได้เข้ามามื้อนี้ เอาเงินไว้ให้เพิ่นซื้ออยู่ซื้อกินแล้วเนาะเมื่อคืนนี่กะก็เลยบ่ได้ซื้อหยังเอาแต่น้ำมา
ได้แต่น้ำเนาะมาซอยน้องซอยร้าน อยู่ห้องหมอ แต่มื้อนี้ก็สิ ฮับเบ้าอันกัปตันกับแม่ลิง หรือว่าร้านใหม่เนาะ ก็มาอยู่กันอยู่ซาน
ไป ไปเบิ่งดูอยู่ห้องใดมาหาเด้
นะ มันบอกอย่างเราได้
มึงดูเฮ้ยบอสนะเฮ้ย
เฮ้ย
เอาอีแล้วนั่ง
เฮ้ย
เฮ้ยอย่า
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเสียงดัง
โอ้ยเสียงดังเมื่อกี้ข่อยมาก
เอาเอาอุ้มลูกเอา
เฮ้ยเฮ้ย
ไปจักอยู่
ของเรา
อยู่ห้องใดไปไปถาม
เนี่ยเรามาแล้ว
ไอ้กับคือสิฮู้เลยแหละว่าไอ้อันบอสมาเสียงมากะลิงติงติง บ่มีไผคือ แล้วก็บ่คือไผ อยู่โซนนี่บ่
เลิกหมอ
โซนนี่บ่มี โซนนี่บ่มีนะพี่น้องไปโซนตัวนั้น
เออเขาเห็นใหม่แล้ว
แม่นเฮ็ดใหม่
มีเห็น
อยู่อยู่โซนนี่บ่ ไปเลาะหามึงดู
ขามมาเลยเนาะ
มาแล้วว่ามามามาบอกร้านกับอันอาขึ้นนี่ว่าป้าสิบ่มาอีกเด้อมาอีกเลย
เอาหน้าไม่น้องไม่น้องเฮ้ย
โดยขอบใจเด้
เอานะบ่ได้ฮอดข้าวป้าบ่ได้นึ่ง
อ
เข่าบ่ได้มาบ่
ข้าว
เป็นนางค่ะ
นี่
มาแต่บุญแห่พระเวท
เออ
มาแต่บุญแห่พระเวทแล้วสิขึ้นมาหับเอาอัน
สบายดีนะลูกขอบใจเด้อป้ากับลุงมาจอบอีกเลย
ไอ้กับ
ไป
เว้ยไปหาเฮ็ดหลาน เอาก็มาเลยพี่น้องตะกี้เอาบ่อยู่ไปเฮ็ดงาน
งานยังไม่ไง
ไปเมื่อวาน
มาวัน
หันมา
อื
ว่างโทรมาบ่
ม เออ
หัวหน้า
มันหยากแล้ว
ไปบอกหัวหน้าเลยว่าโทรศัพท์จากยังไง
บ่มีแล้วโซนตัวนั้น
ไป
ห้าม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 
ไปไปหาอีก
ไม่ใช่
ตาย
หาสามโซนแล้วพี่น้องมาอยู่ห้องพี่อ้าอุ้มลูกเป็นอีก
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เก่าแพง <laughs> ได้ลูกชาย
อื ม ได้ลูกชายอุ้ยคือดำคือพ่อแต่ว่า
เออ มันฮ้อน อืมอืม
<laughs> ดำคือพ่อมันคือบ่ขาวคือแม่มัน
อากาศร้อนเลยนะ
ในในไซอยู่หม่องใด
เด้
เออโอ้ลิงลิงบ่ได้มานำพี่น้อง อยู่มีแต่บ่าวกัปตันกับเมียอยู่ แม่ใหญ่กับเมื่อเลย
ถ้าอากาศเย็นๆมามันก็ขาวมากมากเลย อากาศร้อนมันก็หนาแดงดำเขา
นะคลิปอันถ่ายไว้เบิ่งอ้าปากกึกปึงกึกปึงในรถหนาบัดบักใหญ่ใหญ่บัดใหญ่ดำดำ
สามโล เด็ก เริ่มขาวมันผมนะพี่ลึกผมนะ
อุ้ย หำมันคือเหละแท้หึ
ถึงผม
หำคือเหละคือดำแต่นี้
สักยาให้เด้มันเจ็บไง
อุ้ยทรงสีหูเนาะ
เออผมมีหายตกกูกูมาแต่รถเลยหน่อยเดียวอู้เมาเศร้าหายเลย
มันคือบ่จับหัวตีก้นมัน
จับที่นะ สวบ
ใส่แพมเพิร์สแม่นลิงดีอยู่บ่มันบ่ได้อันทะลุบ่อย่ามันเปื้อนเบาะรถ
นี่นี่นี่เปลี่ยนสองสามเสือ
อืม
แล้วก็เรา
สี่เตียงห้องนี่เต็มเบิดเนาะพี่น้อง ใครแต่ต้องห้ามมาอยู่นะสองเตียง คนมาหลายปานใด
นั่นแหละก็จะ
ดื้อๆบอดนะ แน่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  สิไปอยากได้แน่ อยู่พี่น้องเห็นของกินในตู้บ่ได้ อยู่เฮือนก็เอามาเปิดกินเปิดกิน บ่ได้เพิ่นหลอกไว้แล้วบ่มีเงินซื้อ บ่มีเงินไปบ่ได้ถือเงินมาไปเมื่ออยู่เฮือนก็กินหลายแหละ
บริยะอย่าเข็นรถ
เอาเอาขึ้นเอาขึ้น ขึ้นบ่
อย่าเข็นรถ
อยากขึ้น ไปบ่ขึ้นใส่สิย่าง
อย่าเข็นอะไรก็ยังว่าอย่าเข็นรถ เข็นเอาน้องเข็นเอาน้องนะ
อืมดื้อหลายบอดเอ้ย นั่นคอยคอย ตอนนี้ก็ฮุบกระหอบกันออกมาฮอดโหลดเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้อง
ละสาวมาหับพี่น้อง
ไป
ผู้แซ่นะก็แล้วบุญศรีสว่าง
คอยเลย คอยแลแนะนำมันยันแม่น้องลิงได้ผ่าหรือยันเมื่อยเนาะเพิ่นเป็นโรคเลย
เออ
แนะนำให้ไปอยู่เนาะลุงทา
ตกใจเบิดตอนเมียได้ลูกลูกค่ารถนะยันเมียสอกยันเมียเมื่อย
จนเมื่อยจนเมื่อยเบ่งจน
เออ
เออ
บ่มีแฮงเบ่ง
เมื่อยเด้ว่าซั่น
อ้าวบ่คืออันนั้นค่ะบ่บ่คือออกง่ายแท้
ว่ามันตกบวก
มันแบบว่ามันเบ่งเองค่ะเด้แบบว่าเวลามันจัดมาแล้วมันเบ่ง
เออ
เพิ่นบอกว่าอย่าเจ้าอย่าเผาเบ้งเจ้าอย่าเผาเบ้งว่าฮอดหมอก่อนจึงจึงเบ้งแบบ
เมื่อยโกโก้
น้ำข้าวป่าแตกเลยอยู่ใส่
อยู่เฮือน
น้ำข้าวป่าแตกอยู่เฮือนผู้บัดพากันอยู่หยังจนมันแตก
เออ
กี้น่ะเจ็บเหล่นเจ็บหัว
เอา ถามว่า มันแม่นบ่เฮ้ยว่าก็สิเมื่อเอารถได้ว่าเมื่อเอารถนำละสาวนี่ว่า
เออ
ตะกี้น่ะเจ็บเหล่นเจ็บหัวเจ็บสองคืน
บ่ ว่าซั่น
ได้ยินกับว่าว่า
เมียก็เจ็บท้องกัน
เมียกูเจ็บท้องปั่นเพิ่นน่ะอันวานนี่เมียมึงสิได้ลูกมึงเมื่อแม่ว่ะ
เออ
มันสิได้อยู่บ่มันว่ามันเจ็บท้องปั่นเพิ่นน่ะบ้าว่ะ
เจ็บปั่นมาแล้วก็เศร้ามามาเจ็บจันๆน่ะตอนประมาณสามโมง
หามหามหามมาพี่เด้อ
อืม
เจ็บจันๆนะพอดี
มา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 พี่
เจ็บที่ๆประมาณสิบเทื่อนี่แหละน้ำ
หลาหลาจะพาน้องไปลูกจะโดดนะ
เออ
แตกบัดนี้ ก็เลยว่า
อันแห่ออกอยู่ไส
มาเอาออก
พี่ได้มาตัดออกอีกพี่ได้หน่อยมีแต่หมอเลยตัด
บ่ได้แห่แห่ก็แห่ออกแต่อันเฮานี่นะหมอเอาออกให้บ่
เออ
เออได้อยู่ไสได้อยู่อัน
กายน่าสิกายตลาดทางเมื่อเฮา
เออมันก็บ่ได้ไกลปานใด
อืมแห่มากับพ่อ
ขี่รถเข้ามาประมาณ
ประมาณห้านาทีมันก็ออกแห่หรือสิบนาที
เออประมาณห้านาทีแหละ
มัน มันเบ่งออกมันเอาออกอยู่นี้อยู่ท้ายรถนี้อยู่ห้อง
เออ
อืม
หมอ
ห้าโมงสิบห้านาทีนั่นแหละ
เอาแล้วสะแห่นะครับ
แม่ใหญ่เอาเมื่อแล้ว
เออแม่ใหญ่เอาเมื่อพังก่อนเลย
ถุงอันนั้นได้ซะ
ต้องขี่นะ
ถุงไม่บอกเพิ่นเพิ่นน่ะเก็บขึ้นรถไปแล้ว
เออ
เอาเมื่ออันพัง เมื่อจูดไฟกิน
หามหามตก
ตอนนี้ยังรอเคยเฒ่าพี่น้องเคยเฒ่าหาย
อ่า
หลังดื้อนะ
ยอมดื้อมันมีญาติไปอีก
เคยเถาเสีย ดื้อขนาดบอส
แม่ซื้อกับเขาวะ
พี่นางก็ ลุงท้ากับพี่นางก็ลงมาลุงท้าน่ะบกขักตอนเฮือนใหญ่เคี้ยวบ่ได้เบิ่งบ่สะใจ มื้อนี้ฮุบลงมาเบิ่งน้ำเหลือง
มาเบิ่งยังบัด
เออเป็นแนวใดแท้เรา
เออพอเบิ่งน้ำเรื่องพอแจ้งเลยบัดนี้
เออ ลุงท้ามาแต่สวรรค์มาเบิ่งน้ำเหลืองพี่น้องเอ้ย
เบิ่งหมอลำเรื่องน่ะ
เออกูกำลังม่วนได้จังพากูเมื่อแล้ว เมียพาเมื่อพี่น้องเอ้ย
ลาลาลาจะพาดอกไฟลามาแม่
ร้อยเบิ่งน้อง
เออเพิ่นเบิ่งอยู่มันไม่ใหญ่เคี้ยวนี่กำลังม่วน
เออกำลังสิเซินนาห้านเมียบัดโทอันเอาเมื่อ
เราเมื่อประมาณแปดโมงเด้
เรียนเสียนะฮะ
เอ้ยนี่ก็มีเสี่ยวเพิ่นดอกเพิ่นยังมานี่เบิ่งท่ง
เออ บ่สิตั้งใจมาเบิ่งน้ำเรื่องคักๆ
เออก็มีเสี่ยวเล่า เขาบ่เฒ่าจาดเขาบ่เฒ่าอุ้ง
อืม
เสี่ยวเลี้ยงควายเหมือนกันตะกี้
พังเบิ่งเพิ่นว่า
หลายคนอยู่ดอก
โตกโตก
พี่นางว่าบ่ายโมงสิพาเพิ่นเมื่อว่าซะ
เพื่อน หมอลำเรื่อง ฮะ
บ่ายโมงสิพาเพิ่นเมื่อโอ้ยจักหน่อยก็ว่าบ่คักอีกว่ะเอาจนเราเมื่อยผู้จังเมื่อว่ะเออ พี่นางเอาจนเราเมื่อยจังสิพาเลิก
หามหามตกนะลูก
กำลังม่วนปฏิภามึงเหรอ
อืมมึงดูมึงดูนะ
อย่าดื้อแล้วก็หามมือ
ดื้อแบบนี้แหละคืนนี่ตก
จักหน่อยก็ตกลงหาแล้วหา
ตกจากได้แพ้นะ
ตกลงแม่สิตีซะ
ตะกี้ป้าดำอยากมานำป้าดำน่ะถ่าอยู่เฮือนนะเจ้าสิไปหยังวะ แล้วเห็นเพิ่นเหงาก็โศกมามาขึ้นมา <laughs> ขึ้นมาค่ะจากไปกันแล้ว
หามหาม
ที่บ้านก็ไฟดับเลยฮะก็มาสี่โมง
นี่เริ่มขาวเลยดิ นะ ออกมาครับอากาศเริ่มขาวเลยดิของตอนน่ะซักยาเฮ้ย
โอ้
ไฟฮะก็มาสี่โมง
อืม
เห็นบ่ซักยาเพิ่นเจ็บก็เหละกำเขาแล้วเฮ้ย
หูวะลีพี่น้องคันหูนั่นนี่ก็สาธุแล้วเนาะ คันมันหูแบบไอ้บูม
ฮะเอามาให้ร้อยเลี้ยง
ให้มันหูแบบไอ้บูม
ใหญ่ใหญ่ดำคือสิบ่อยากได้อะไรสามทึกเลย เอาบักนี้มาเลี้ยงสี่ทึกพอดี
<laughs>
บักคำผาที่คนสา
เราอยากเลี้ยงผู้ชายนะแหละแม่ยิ่งเราบ่อยากเลี้ยง
หามหามมาแม่หาม มาแม่มาแม่ลูกมาแม่
เคยเถากันมาเลยพี่น้อง เข้าห้องน้ำสิบเก้านาทีว่าซะทางนี้จนเมื่อยถา
บอส
อย่าย่อเด้อค่ะแม่ลิง
อย่าพาดอย่าพาดอย่าพาด
อย่าย่อเด้อค่ะ อีละ
เฮ้ยเอาลงมาเลยเอาลงมา
เอาเธอไปเข่าทางหน้าบ่เฮ้ย
อืม
มาห้ามนำมาเข่าทางพี่ห้าม
เดี๋ยวเอาลูกให้อันนี้ก่อนที่ลงซื้อกับข้าวกับน้ำเมื่อกินอยู่บ้านน้อยปัง ซื้อไก่ยะ
อุ้มได้อยู่บ่
ได้
ไปไปขึ้นรถไปเมื่อเมื่อคำแล้ว
เดี๋ยวเปิดแอร์เอาก่อนโอ้ เรื่องป่วน งอนลูกบ่แม่ ป่วนงอนลูกมา
แล้วน้ำดังท่าอยู่เนาะรถทั้งในเต็ม กับเหมาะกับเหล้าเมาโหลดแล้ว
เออเมื่อได้บาน
เมื่อเมื่อทั้งบ้านนาอุดมไซเลยบ่
เออ
ยิ่งตั้งนี่เมื่อมันเป็นตาอยู่ทาง
เออ ตายอยู่
เออ
มาดูมานั่ง ตั้งวันน่าดู
เมื่อทางบ้านนาอุดมไซนาดูไปละ จังเขานาหัวค่ำนาหอยปังเลย มาหอดเทือนเลยพี่น้อง
โอ้ยมืดตึ๊บตืออ๋อ
ใช่ ถ่ายบัตรประชาชนคือกับพาสปอร์ตใหม่นั่นแหละ
เอามาฮอดมาถึงเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยนี่เพิ่น อองก็มาฮอดมาถึงฮอดเพื่อนฮอดซานเพิ่น นี่โอ้ยปลาดำเอ้ยไม่ใช่ดำนี่ก็โพดอีหลี ฟ้าถ่ายรถก็บ่เปิดพี่น้องเอ้ย ใช่แม่นซาด คนอยู่ไวๆ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอนเพิ่นยกพี่น้อง มาฮอดแล้วมาฮอด มาออกมาถึงโอ้ มืดตึ๊บตื้ออยู่ อืม ดังไฟเผาเตียงไว้ถ่าเลยพวก ฮะ โมเมนต์ใหม่บ่เลยบ่เตียงน่ะ ฮะโอ้โอ้ต้มน้ำเนาะต้ม <laughs> นึกว่าดังไฟเผาเตียง <laughs> เดี๋ยวเข้ามาโอ้ยผม ไม่ใช่บุตรบ่มาอัน หับหลาน
โดย
โอ้ย
<laughs> สบายดีมาหาหลาน
โดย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 โอ้ยมาตอนหับจับเอาเนาะ
แม่บุตร
คนเอ้ยคนมา
โดย
ให้เบิ่งแน่เบิ่งแน่ให้เบิ่ง
โอ้
บักบุญทานเลยนี่
แน่
เออเออบักบุญอ่ะฮะ โอ้ยใส่ชื่อกันเนาะ
ใช่แล้วคุณทานนี่
อาก่อย ใส่เสื้ออันเวอร์ชันกว่าใหม่นะกว่าเฮ้ย นั่นไปฮอนเอาไปฮอนเอา <laughs> ไปฮอนเอาก่อน อืม โอ้ยเนาะ
ชึบชึบช
เดี๋ยวเบิ่งหน้าร้านกันเนาะพี่น้องเนาะ
ึบ
ใหญ่วะ
หน้าร้านหน้าเลนไว้นะ
นี่ไงนี่ไงโอ้ยเหงื่อออก
ไอ้ตุ้มมุ
น้ำลายออกละ
น้ำลายออก
น้ำลายออกเลยบ่
น้องหิว
อืม
น้องหิว หน้าหน้าดำหน้าแดงคือโลด
อืม
แพงบ่
แดง
อืม
โอ้เหือแตกเหือแตนหมอ
น่ะ
อืม
ขี้ฮ้อนได้นี่
แมนบ่ขี้ฮอดอย่าจับน้อง
อืม
เฮ้อคิงหอน
อืมหน้าดำหน้าแดงเขาแล้วอย่าบังตี้
เออ อืม
ฟ้าถ่ายอยู่ สบายดีไปลุงยัง นานไอ้หลาก็อยู่รถ
ฮะ
อุ้ย
เลี้ยงไปเล่นได้เด้อว่าซั่น
เออ
อ้าว บ่ไปบ่ไปเล่นได้เด้อ
เฮ้ยเฮานอนบน้
โอ ยกว่างนอนแล้วพี่น้องเอ้ย
ตานี่บ่มีเมิน บ่มีเมินรับตลอด
ห่วยมันก็บ่มืดแล้วเนาะตอน
<laughs> นอนตลอด
เออในช่วงเวลาเนาะป๊าด
อืม
ฝนตกเนาะ
สามโลสองพี่น้องสามโลสองขีด
อืม สามโลสองขีดเนาะ
แม่น
อืมเพิ่นโอ้
ใหญ่ใหญ่ได้อันได้มาแต่อันได้อันนั้นเนาะปกติเนาะสามโลสอง
โอ้ยมาตรฐานมาตรฐาน
แม่น
นี่มาตรฐานแหละ ซ้ำนี่อืม
ใส่กระดูกนี่
แหละได้สีผสมพอดีเลยนี่
ใส่กระดูกนี่ไม่ใหญ่เฮ็ดเป็นบ่
โอ้ยแม่นสะอาด ได้สีแทน นี่แหละ
อืม
เออ
เอาไปใส่กระดูกว่า
พลังยังอาบแดดพู
ไม่ใหญ่เงิน
แม่น
ไปอาบยันแต่สีบ่ดำ
ให้แม่ดำเฮ็ด
โอ้สาดก่อนดีไหม
เออ พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็
สาดก่อนแล้ว
แหละกำลังไอ้เตรียมเนาะมาฮอดเมื่อ ฮอดเรือนฮอดซ่านเนาะพี่น้องเนาะ
อืมนอนแล้วเคยเถากับสาวแพงแม่ดำไปหับลิงลิง
อืม โดยโดยโดย
ลิงลิงตื่นเต้นเลยเนาะ
อืม ลิงก็ตื่นเต้น ได้น้อง น้องชายน้องชาย
เฮ้ย เฮ้ย มันนอนบ่
นอน
นาง
เออ
หลับมืดมือ
สา
เอาพ่อใหญ่เอาพ่อใหญ่ก็มาต้อนรับจับเอาหน่อย
หลับตา เออ
ต้อนรับจับเอาเลน เออ
หลาน
หลาน
เอออาลานบ่
อ่าหลานชาย
อ้าวอันนี้ก็ลานอ่ะเออเออลานเนาะเออ
เอาหน่อย
นึกว่าลานของเลนซะดอกเลนของลานเอาลานลานลานต่อ
ใหญ่มีห้องเลยสามสิว
ไรไม่ใหญ่เอาเมื่อเลยได้
นอนอย่างเดียว
ไม่ใหญ่น้องเมื่อนะ
แม่ดำบ่
เออ
ให้ไม่ใหญ่น้อง
อืม กำลังดีใจพี่น้องกำลังดีใจโอ้ย เออ
สิอุ้มนะฮะ
เออ
เบิ่งจับเบิ่งแน่
ฮะ
บ่ให้ว่าซั่นบ่ให้
การจะกินกูไม่กูสะ
ไม่ได้จับ
บักขี้ดื้อบักขี้ดื้อบักขี้ดื้อ
เออ
ไม่ได้ขี่เด้อ
อีหยังเพิ่นจะมาห่วงกันดื้อๆบาดนี้โอ้ย
ตึ๊บตึ๊บเบิ่งหน้าผากมันเบิ่งหน้าผาก
มันก็เลวเลย
สิอยู่กำนะ
เบิ่งหน้าผากมันเบิ่งหน้าผาก
เออ
สิอยู่กำนะ เด้
มันดื้อเยอะมันดื้อเยอะ
อ้าว
บ่
อยู่กำหอดเฮ้ยนั่นน่ะเบิ่งนะ
ดื้อคือลิงเยอะ
เออ
แล้วนาง
โอ้ยผู้เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเบิ่งกันเนาะ
หมาบ้าน
ป้าโถ่เพิ่นเอ๊ะกำลังเตรียม
เขาก็เอาสิห้อง
อ่ะกำลังเตรียมสถานที่วันป้า
เอาแต่เสือนะมาเถอะ
ก็เคยอบมาแล้วแหละพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่ซิวๆ เคยผ่านประสบการณ์มาแล้วเรื่องอบ
เอาเตียงนี่ไปเทียบอีกอันหนึ่ง
โอ้ตัวของตัวหน่อยลอยบน
เอาเดี๋ยวเราใหญ่ๆเตรียมขา
โอ้
โอ้ย
โอ้
เตรียมขา
จับไปจับมาเจ็บเส้นเจ็บเอ็นบัดนี้ ป้า นี่กำลังแดงยิ่งครึ่งเนี่ยเห็นยังน่ะโอ้ย ตอนแรกกำลังว่า โอ้ เห็นมาตอนแรกนึกว่าไม่ใหญ่เพิ่นเผาเตียงไว้ถ่าแล้วมัน ที่ไหนได้ต้มน้ำพี่น้องเอ้ย ต้ม เออต้มน้ำอาบนะป้าต้มทำสิเผานะ
ดำบ่อาบน้ำให้ร้านน่ะ
โอ้ย บ่ไปบ่ขี่สไลเดอร์นะ
อ่า
ไม่ใหญ่ดำนะไม่ใหญ่ดำบ่อยากอาบ
ยังเฮิงแล
เออแม่ยายดำไป้ขี่ไปขี่
สีเผาเนาะ
สุขภาพยังบ่สมบูรณ์
อืม
สาวแพงนี่สาวแพงนี่อาบน้ำให้ร้านนี่
อืม
อืม
ให้ไม่ใหญ่ด้วยสุภาเมื่อเขา
เอาน้ำอุ่น
โอ้ยไม่ใหญ่อาบน้ำบ่เป็น
ลุงค่ะ
เอาน้ำอุ่น
เออ
ขนาดอุ้มยังไม่อยากอุ้มเลยอุ้มบ่เป็น
ลุงท้าถ่าอยู่พี่น้องเอ้ยเห็นอะไรนะ
บ่ต้องอาบมื้ออื่นเพิ่นจะอาบ
ลุงท้าสายจวดเอ้ยบ่แม่นลุงท้าไอ้สาย
กูอาบก็ได้ใส่กระซ้ำ
ลุงทาพามวน
เออลุงท้าผ้ามวนเนาะพี่น้องบ่แม่นลุงท้าผ้าจวด
สิเพิ่มอาบมื้ออื่นเพิ่นจะอาบให้มัน
เพิ่นมาเลย
มันแห้งตั้งแต่เช้าผู้ใด
เอามาถ่าเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยว
แต่บักบอสที่บ้านยังบ่ได้อาบตื่นเมื่อใหม่อยากอาบ
อืม เดี๋ยวสิ
นอนหัวเบิดคืน
ไอ้ ไอ้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิได้เห็น
แต่เก่าน่ะออกมาน่ะอาบไหนเลย
อำลาพระจากเมื่อแล้วเมื่อหาลุงท้าผ้ามวนตอนนี้ก็เบิ่ง
เสร็จเอา
ที่ท่านฮอดเท่าสี่นะมันก็ได้สิบสอง
เนาะ ไม่ใหญ่บุตรเพิ่นก็เตรียม
มื้ออื่นเพิ่นจะฮอดเท่าสี่
สถานที่เตรียมพื้นเตรียมไฟเนาะพี่น้องตามเอ เตรียมต้มน้ำต้ม แล้วต้มน้ำในอบน้ำอาบเนาะ
อยากก็ไปกดกินลูกน้ำนะ
หรือว่าตอนนี้ก็สิได้อัน อิหยังเนาะจักว่าแนวใดโอ๊ยลืมเด้
อืม พ่ออะไรๆไม่ใหญ่เอ้ยอย่าเพิ่มค้างละแห้งลาย
เออมันสิไหม้เตียงเด้อ
บายขึ้นตะกอน
ฮะ
บายขึ้นตะกอน
เนาะพี่น้องเนาะโอ้เดี๋ยว
ใส่ลายบายดี
เออ
อยู่ใหม่กับใส่น้อยๆ
นี่ได้อำลาพระเจ้าเนาะ
อยู่อัน แม่น้องลิงอยู่กำหอดนี่เนาะบ่แม่นกำเย็นเนาะ
เออ เดี๋ยวจะได้เอวังเลยนะพี่น้องเอ้ย
ใช่ละถุงอะไรได้สัก
เนี่ยเบิ่ง นี่เบิ่งไอ้จูเนียร์ก่อนเอ้ยจูเนียร์เอ้ย
ถุงอะไรพังหรือเผา
น่ากระตื่นนอน
เอ้ยเอ้ย
แถวเบิด
บอสไอ้บอสเอ้ย เห็นไหมแสบตาบ่เว้ย
นอนแล้วนะ
โอ
อยากนอ้นนังตื่นเสียบตาเถอะวะ
อ่ะ ปิดแฟลชก่อน
ปิดคลิปโหลดเลย
อ่า
มันโดนล่ะ
โอ้ยอ่ามาหอนนี่ก็ จะได้อำลาพระจากโอกาสหน้าพ่อพบพ่อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เอวังด้วยประการฉนี้โน่กำลัง กันเว้าแล้วเว้าโน่โฮมวนไปเรื่อยๆเนาะ สาเอา ขอฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ
ไม่คืออยู่กำหอนอยากอยาก
ของไอ้เมียผู้ขานี่แหละพี่น้องเด้อโอ้โห
อยากอันกี่ขาคือว่าคือว่าหอมหอม
โอ้เสียงไอ้แสงไฟปับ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 อยู่ เนาะพี่น้องเนาะ
กีว่าขาจะกินแล้วหิวเขา
เดี๋ยวก่อนสิ อำลาพระจากเนาะพี่น้องเนาะก็มาเบิ่ง
เห็นบ่น้อง
มาเบิ่งร้านเบิ่งเลนก่อนไอ้โอ้ยนี่
นู่น
เออ
รับคือเก่า
ร้านหน่อยเลนหน่อยโอ้กำลัง รับปุ้ยพี่น้องเอ้ยโอ
อืมบ่สน้หยัง
นั่งนัก
รับตั้งแต่ออก
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้
เราอยาก
อ ช่องสาวแพงเนาะ
นี่แม่นะ
อืม
แม่น
บัด
อืม
บัดบัด
ฝากกินหอดคิดถึงเนาะทั้งประเทศต่างประเทศ ทุกประเทศแล้วพี่น้องเอ้ยขอขอฝากกดไลค์กดแชร์
ว้าย
จบเลยลูก